สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมแน่นอนครับนับจากช่วงเวลานี้ไปนี่ก็เข้าเดือนมิถุนายนแล้ว10 วันจากนี้อันตรายทุกวันใช่หรือไม่สำหรับทักษิณชินวัตรรวมไปถึงแพทองธารชินวัตรด้วยเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันเรื่องนี้วันนี้กับสถานการณ์การเมืองที่ต้องจับตามองแบบไม่กระพริบกับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือพลโทภารดรพัฒนาถาบุตรอดีตเลขาสมช.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นครับเสแมวครับยินดีครับผมครับ
แหม ขอบพระคุณครับที่สละเวลามานั่งกับผมตรงนี้เข้าใจว่าที่ผ่านมานี่คุณคิวทองมากช่วงนี้
ครับด้วยความยินดีครับ ยัง
แต่การเมืองมันต้องสนใจจริงๆ
ครับ ถูกต้องต้องติดตามตลอดเพราะว่ามันเกิดพลวัตเกิดการผันผวนตลอดเวลาเพราะบ้านเราเนี่ยยืนยันไงมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ฮะ
แล้วมาเจอสถานการณ์สภาวะแวดล้อมของโลกอีกต่างหาก
ครับ
ทำให้ความผันผวนเนี่ยมันสูง
ฮะ
ต้องติดตามทุกวันเพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงรายวันได้
เปลี่ยนแปลงรายวันจริงๆมันรายวันรายชั่วโมงรายนาทีเลยนะแต่เอาล่ะแต่
ใช่ครับถูกต้อง ครับ
เขาเรียกว่าถึงแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงแต่แกนหลักของมันจะไม่เปลี่ยนถูกไหม
ครับ ใช่แกนมันอยู่เพียงแต่ว่าลูกเล่นและจังหวะจากโคนของสถานการณ์ใช่ครับ
ฮะ ขึ้นอยู่กับการต่อรอง
ถูกต้อง
ต่อแต่ละช่วงแต่ละเวลา
ถูกต้อง
ตอนนี้เข้ามามิถุนายน
ครับ
คดีของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
กับเขาเรียกอะไรนะกับศาลฎีกาแผนกคดียานักการเมือง
ครับ
อีก10 วันเอาหยาบๆอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับใช่ครับ
ถือว่า10 วันหลังอย่างนี้อันตรายทุกวันเลยไหมเสแมว
อันตรายทุกวัน แต่ว่าถ้าใครที่เกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองอะนะคือมันอันตรายทุกวันอยู่แล้วและแนวโน้มที่มันจะไปจบเนี่ยน้ำหนัก มันให้น้ำหนัก เป็นเชิงลบกับท่านทักษิณมากกว่าที่จะมีโอกาสเป็นบวก
คือเราไม่ได้มาลื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆชี้ว่าไอ้ที่มันสะสมมาเป็นเชิงลบอะให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึง
ครับ ครับ ครับถูกต้อง
แต่ปัญหาของผมนะเสแมว
ครับ
เขาบอกว่านักการเมืองนี่อะไรนะไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
อันนี้ยังใช้ได้อยู่ นะครับมันถือว่าจริงๆเป็นสัจธรรมทางการเมืองเลยนะ
เอ้านี่ไง
ยังยึดได้
สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทะเลาะกันจะเป็นจะตาย
ครับ
ผมเชื่อว่าพอตอนพรบในห้องประชุมเขาไม่เคยทะเลาะกันนะเรื่องพรบเขาเคยทะเลาะกันไหมงบประมาณนะ
ไม่ทะเลาะ
งบประมาณ
เรื่องงบประมาณนี่สุดท้ายทุกคนจะอ้างตรงกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเราต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง พยายามจะพูดแบบนี้ตลอด
คือบนดินบนฟ้าบนหน้าสื่อจะทะเลาะกันให้เห็นอ่ะไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วแต่ละคนใจคิดเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ว่าเฮ้ย ผ่านก่อนผ่านก่อน
ถูกต้องแล้วผ่านเนี่ยนะมันชัดเจนที่เราพูดถึงเนี่ยคืองบปี69นะ แต่พองบปี68ที่มาปรับแผนเนี่ย ไอ้150,000 ล้าน
อ่า
ที่มาใช้ดิจิตอล
ฮะ
แล้วต้องเอามาใช้เนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ไอ้นี่ก็ไม่มีการขัดใจกัน ชิงความได้เปรียบความเร็วมาก
เออ
พออนุมัติเสร็จปั๊บกระทรวงมหาดไทยนี่ใช้เวลาแค่ 3-4 วันสามารถออกแผนงานโครงการรองรับอย่างฉับพลัน
เสแมวเคยเป็นอดีตเลขาสมช.
ครับ ครับ
ซึ่งก็ต้องถือว่าถ้าเทียบแล้วคือระดับปลัด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม 3 วัน
ครับ
สามารถหาโครงการน้ำได้ 20,000 กว่าโครงการถูกผิดปกติหรือถู
ครับ ใช่ครับ และผิดปกติแล้วจากประสบการณ์ที่เคยเป็นหัวหน้าส่วนราชการและเป็นหัวหน้าส่วนราชการที่จะต้องมีส่วนเข้าไปร่วมกับโครงการที่ลักษณะบูรณาการกันนะของสภาความมั่นคงอ่ะในงบมิติความมั่นคงอ่ะ
ก
มันจะต้องจับมาบูรณาการรองรับซึ่งกันและกันเอ้ยมหาดไทยว่าไงกระทรวงกลาโหมว่ายังไงกระทรวงต่างประเทศว่ายังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมยุติธรรมว่ายังไงเฮ้ยสอดรับกับไหมการแก้ปัญหาจังหวัดภาคใต้งบมันสอดรับไหมงบบูรณาการเนี่ยโอ้โหมันใช้เวลาเนี่ยยังก่อนจะบูรณาการเนี่ยมันแยกส่วนราชการไปทำก่อนจริงไหมมันเหมือนต้องให้แนวทางกันแล้วก็แยกส่วนราชการไปออกแบบแล้วก็กลับมาใหม่มาถกกันใหม่เพื่อโยกซ้ายป่ายขวากันอีก
ฮะ อ่า
โอ้มันต้องใช้เวลาแต่อันนี้ว่าเร็วนี่ถือว่าเป็นซูเปอร์แมน
โคตรละเร็วกันเลย
ไม่ธรรมดา
แต่ว่าเอาแน่นอนครับมันจะควบคู่มาคือฟันธงได้นะตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
สถานการณ์การเมืองเดี๋ยวว่ากันแต่สถานการณ์เศรษฐกิจที่เขาบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยกำลังอยากได้ยาแรงจะต้องกระตุ้นจะต้องฉีดเข้าไปแรงๆ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
157,000 ล้านนี่หวังว่าจะกระตุ้นนู่นกระตุ้นนี่
ครับ
พอเห็นเป็นเบี้ยหัวแตกนี่คิดว่ารอดไหม
โอ้โหอันตรายเลยเพราะตอนนี้พอเริ่มต้นแบบนี้และข่าวสารออกมาเนี่ยประชาชนบอกว่าเฮ้ย หัวคิวมาอีกแล้ว ไอ้ประเภทเร่งๆทีไรเนี่ยนะ ปรากฏว่ากว่างบจะไปถึงพื้นที่
อืม
ถ้าเป็นแท่งไอติมเหลือแต่ไม้ไอติม
อ่า คือมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
มันสรุปแล้วมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงชุดความคิดมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงแนวทางปฏิบัติ มันเลยกลายว่าพอชูตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเกิดข่าวการเร่งด่วนของการทำโครงการปั๊บ ประชาชนก็พยากรณ์ไปล่วงหน้าเลย
อืม
ว่าเฮ้ยมันตั้งมาก็เพื่อจะมีการแบ่งผู้ได้ง่าย ผู้รับเหมาอีกแล้ว
ฮะ
แบ่งเปอร์เซ็นต์อีกแล้วเนี่ยคือมันไม่เคยถูกมองเป็นแง่บวกซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายใช่ครับ
ฮะ อืม ผู้รู้ทางการเมืองเขามองออกคือเราเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ครับใช่ครับ
มันจะผิดเพี้ยนไปบ้างมันจะ มีการให้รายละเอียดแตกต่างจากนี้ไปบ้างแต่อย่างที่บอกแก่นของแกนทุกเรื่องอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ แก่นอย่างเนี้ยมันเป็นยังเป็นแนวนี้อยู่ใช่
แต่ระหว่างทางใครจะวิพากษ์วิจารณ์ไงเขาก็จะโต้นู่นโต้นี่แบบที่คุณผู้ชมเห็นทั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ ครับ
มันคือไม้ไอติม
นั่นแหละที่เขาบอกอ้าวสุดท้ายเนี่ยกว่าจะไปถึงไอ้พื้นที่การปฏิบัติจริงอ่ะมันแทบจะเหลือแต่ไม้อ่ะ เนื้อไอติมแทบจะหมดเกลี้ยงใช่ครับ
แล้วนักการเมืองไทยเก่งนะเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มากเลยอะ
มากเลย มากเลยก็คิดดูแล้วเดี๋ยวนี้นะเชี่ยวชาญแบบว่ากรอกในแบบ Google เลยนะ เห็นไหมไม่ได้กรอกแบบปกติด้วยนะเล่นเราก็แพลตฟอร์มบนกลางอากาศเลย
คือกี่ยุคกี่สมัยนี่ชอบกินไอติมมากเลยอ่ะ
เร็วมากโอ้โหจริงๆเนี่ยเท่ากับให้เวลาหน่วยปฏิบัติเนี่ยแค่วันกว่าๆเท่านั้นนะ
ฮะ
เพราะว่าจะต้องไปที่รวมศูนย์อยู่ที่มหาดไทยจริงไหมแล้วไปบูรณาการอีกทีแล้วถึงออกมาแล้วก็ถึงมาส่ง
ฮะ
เข้าคณะรัฐมนตรีเห็นไหม
ครับ
แสดงว่าโอ้โหมันต้องซุปเปอร์แมนแล้วบางจังหวัดเนี่ยบางทีข่าวสารเนี่ยนะเอ้ย ขนาดมหาดไทยว่าเร็วๆเนี่ยแต่บางจังหวัดเนี่ยเฮ้ยแผนออกมาก่อนตั้งแต่ตอนบ่ายเลย ส่งได้ทันทีเลย
อืม
ไอ้นั่นยิ่งกว่าเร็วเข้าไปอีกจังหวัดเนี้ยยิ่งกว่าเร็วเลย
ฮะ
คือจังหวัดพะเยาเร็วมากเลย
อุ้ย
<laughs> อันนี้ข้อเท็จจริงเร็วมากเลย
เดี๋ยวจะถาม แต่ว่าเอาล่ะ
ครับ
แต่สถานการณ์เนี้ยเราเห็นมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ว่ามากล่าวหากันนะ 30-40 ปีใครติดตามกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่มาในยุคนี้ขออภัยนะครับมันจำเป็นต้องถามจริงๆยิ่งมีนายกรัฐมนตรีแบบนี้เราจะเชื่อมั่นได้แค่ไหนว่าจะป้องกันหรือป้องเขาเรียกอะไรมีนโยบายป้องปรามได้ไหม
ครับ ครับ ป้องกันป้องปราม อันเนี้ยพอตั้งแต่ความมาเป็นนายกรัฐมนตรีการกลับขั้วกลับข้างแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งบอกเหตุแล้วล่ะ ว่ารัฐบาลชุดนี้เรื่องนโยบายป้องกันปราบปรามไอ้ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันยาก
อืม
ฉะนั้นมันก็ไม่เกิดความเชื่อมั่นแต่แรกแล้ว
ฮะ
แล้วคนก็คาดการณ์ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะต้องมีเกิดขึ้นอีกแน่เพียงแต่เฮ้ยเมื่อไหร่เท่านั้น
ฮะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนักการเมืองเกี้ยเซียกันได้ทุกเรื่อง
ถูกต้อง
ถ้าเมื่อไหร่ตัวเลขตรงกันผลประโยชน์ได้กัน
ถ้าประโยชน์มันได้กันใช่
ทีนี้กลับเข้ามาเอาเรื่องตัวเลขแบบเมื่อกี้อีกที10
ครับ
วันอันตรายต่อจากนี้
ครับ ครับ
เสแมวบอกว่าอันตรายทุกวันสำหรับคุณทักษิณแต่เหตุการณ์จะเปลี่ยนไปตามวันเราไม่รู้นะ
ครับ ถูกต้องใช่ครับ
13 มิถุนายน
ครับ
ยังคงสามารถที่จะทำให้คุณทักษิณ ไม่อยู่ในประเทศไทยได้ไหม
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไม่อยู่ได้แต่ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับคุณทักษิณเพราะปัจจัยแวดล้อมมันต่างจากในอดีต ที่ตอนนั้นน่ะที่ท่านออกไปได้เพราะท่านไม่ต้องไปกังวลหน้ากังวลหลังห่วงหน้าห่วงหลัง แต่ปัจจุบันเนี้ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ไอการที่ตัวเองจะออกไปก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่านนะ แต่ปัญหาคือว่าพอออกไปแล้วเนี่ย ผลกระทบ มันจะกระทบกับครอบครัวโดยชัดๆกับน้องสาวนะครับ ที่จะต้องคาดหวังว่าจะมีโอกาสกลับกับลูกสาวที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันเปรียบเสมือนเป็นตัวประกันอยู่ ฉะนั้นตรงนี้เป็นจุด10 วันอันตรายที่จริงๆอันตรายคือท่านต้องคิดหนัก
คือเราพูดเนี่ยคุณผู้ชม
คิดหนักทุกวัน ว่าเนี่ยถึงจุดวันนั้นเนี่ยออกหรืออยู่ออกหรืออยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คือที่ผมชวนเสแมวคุยวันนี้คุณผู้ชมเราเข้าใจ
ครับ ครับ
ตั้งแต่แพทยสภามีมติ 8 พฤษภานะ
ถูกต้อง ใช่ครับ นั่นแหละครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ต้นเดือนมิถุนาเนี่ย
ใช่ครับ
ข่าวลือมีทุกวันนะ
ใช่ครับ
เสแมวจำได้ไหมช่วงคุณอะไรนะแพทองธารไปอังกฤษกับโมนาโกอ่ะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ นั่นแหละก็มีข่าวลือว่าโอ้ไปแล้ว
โอ้โหลือกันฉ่ำเลย
เรียกว่าไปพบกันก่อนแล้วเตรียมไปจุดนัดพบที่อังกฤษแล้วอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอ้โหแบบถึงขนาดออกเขมรไปเครื่องบินไปอย่างงู้นงี้
นั่นไปกันเลยนั่นแหละโอ้โหแล้วคนส่วนใหญ่เชื่อซะด้วยนะ เชื่อซะด้วยนะ และตอนนี้ไอ้เทคนิคการปฏิเสธเนี่ยนะ
แต่
ปรากฏว่าทาง ท่านทักษิณเนี่ยกับลูกสาวก็ยังมีลีลานะจริงๆเรื่องแบบนี้โผล่มาแวบหนึ่งที่ไหนก็ได้ ก็ยืนยันว่าอยู่ ดังนั้นแหละโผล่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็ได้แล้วนักข่าวก็ไปส่องกล้องดูในรั้วอ้อเห็นอยู่ในบ้านก็จบแล้วแต่ไหมแต่ก็ไม่โผล่
แต่ทีนี้ พอไม่โผล่มันก็เลยลือแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่
ถูกต้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่ใช่ถูก
ทีนี้ผมย้อนหลังให้เนี่ยไม่ได้ว่าเอ้ยอย่างที่บอกเราจะมาฟื้น
ไม่ฟื้น
คือมันเหมือนกับว่า พอนับถอยหลังไปถึงเนี่ยอีก 10 วันเนี่ยโอ้โหรับประกันเสแมวคิดว่าจากวันนี้ไปเนี่ยข่าวลือจะยิ่งกระพือหนักกว่า
ใช่ 10วันนะใช่ครับ ครับ กระพืออยู่ตลอดเพราะว่าทำไมถึงกระพือรู้ป่ะเพราะคนจะดูถอยหลังไปในประวัติศาสตร์ไง ที่ท่านเคยหลบหลีกหนีไปหนีภัยไปก่อนจริงไหม แล้วตอนนี้การประเมินสถานการณ์เนี่ยวันที่13เนี่ยคนก็ให้น้ำหนักว่าเฮ้ยมันจะเป็นลบมากกว่าบวกใช่ไหมการประเมินที่เป็นลบมากกว่าบวกเพราะว่ามันเป็นเรื่องศาลฎีกานักการเมือง นะครับ ที่ความจริงปรากฏต่อศาลแล้วศาลเนี่ยจะใช้ดุลพินิจเพื่อเคาะวันนั้นเนี่ยมันมีแค่2ประเด็นเท่านั้นล่ะ
อืม
ประเด็นแรกคือข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือหมายความว่า ป่วยวิกฤตหรือไม่วิกฤต กับถ้าป่วยไม่วิกฤตแต่ว่ามีความจำเป็นบางโรคที่จะรักษาในราชทัณฑ์ไม่ได้ต้องย้ายไปโรงพยาบาลอื่นๆที่เป็นโรงพยาบาลรักษาโรคพิเศษเท่านั้นฉะนั้นไอ้ความจริงตัวเนี้ยมันดันปรากฏมาแล้วไงเพราะแพทยสภามีมติความชัดเจน ว่าเรื่องไอ้วิกฤตเนี่ยกับไอ้เรื่องที่ป่วยแล้วจะต้องย้ายโรงพยาบาลเกินกว่าเหตุเนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงปรากฏชัดไปแล้วฉะนั้นเรื่องตรงเนี้ย
อืม
ศาลก็อยู่ในกระเป๋าละ ไม่ต้องไปเรียกใครมาไต่สวนแล้ว เอาคำวินิจฉัยมติแพทยสภามันหนึ่งฉบับก็ถือเป็นข้อยุติได้
อืมอืม
ในข้อเท็จจริงมันจะมีข้อเท็จจริงมันจะมีอีกขาที่สองคือเรื่องข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายก็หมายความว่าไงหมายความว่า เอ๊ะ ศาลเนี่ย ท่านบอกว่า ไอ้หมายจำคุกของท่านออกไปเนี่ย มันเกิดสภาพบังคับจริงหรือไม่
อืม
ตรงนี้ล่ะมันจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายซึ่งท่านจะต้องมาบอกว่าหนึ่งผมมีอำนาจที่จะมาไต่สวนนะครับก็ได้ชี้แจงแถลงไขละไอ้ความปรากฏต่อศาลท่านถึงมีอำนาจไต่สวนไงและตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจหน้าที่ของท่านในฐานะเป็นผู้ออกหมายจำคุกท่านก็มีอำนาจอยู่แล้ว
ฮะ
ที่จะไต่สวน และเดี๋ยวจากนั้นก็มาข้อกฎหมายที่ท่านจะต้องใช้ในการพิจารณาเพื่อมาเคาะ
เออ
ว่าเอ้ย ทำไมมันไม่เป็นตาม บังคับ ของหมายจำคุกตรงนี้ซึ่งเราก็เห็นชัดว่าสิ่งบอกเหตุคือท่านก็เพราะในกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญของ
อืม
ศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยบัญญัติไว้ชัดว่าศาลจะต้องยึด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาปวิอาญาเป็นกรอบในการพิจารณา ในการตกลงใจและประกอบกับเห็นไหม
อืม
ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีประสบการณ์สูงทั้งเคยเป็นปปช.เคยเป็นศาลฎีกาท่านวิชามหาคุณก็ออกมา
อืมอืม
เคลียร์กับสังคมให้เห็นชัดว่าเอ้ยศาลท่านมีอำนาจนะแล้วก็ท่านใช้พรบประกอบรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้งนะท่านจะใช้แนวตรงนี้นะพอมันใช้แนวตรงเนี้ยกับข้อเท็จจริงที่คนพอรู้เราๆอ่ะถ้าเป็นปวิทยา246เนี่ยการที่จะออกจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยออกโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจมันต้องขออนุญาตศาล แล้วถามว่าในข้อเท็จจริงที่ตอนนี้รู้ไปทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยที่ท่านทักษิณเนี่ยย้ายจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อืม
มันไม่เคยมีข่าวสาร ประกอบออกมาเลยว่ามีการขออนุญาตศาลฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเด็นที่ล่อแหลมไง
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับคือที่เราชวนคุณผู้ชมมาคุยกันนับถอยหลังเนี่ยนะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าแขกของผมเนี่ย พลโทภราดรเนี่ยพูดมาตั้งแต่วันที่คุณชาญชัยเนี่ย
ครับ
ไปฟังคำวินิจฉัยของศาลแล้วนะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่30 ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
30 เมษาจนข้ามมา8
ใช่ครับ
พฤษภาเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าใครที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นพลโทภราดรหรือใครที่เขาอิงตัวหลักกฎหมายเป็นหลักเนี่ยจะพูดแบบนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้มา ฉายหนังเก่าหรอกแต่จะย้ำให้ฟังว่า วันที่13เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ